ดีมากนี่มันดีเกินไปแล้ว
好，这可太好了，
แม่เดี๋ยวนี้จะไปแจ้งตระกูลกู้
妈这就去通知顾家。
ใช่แล้ว
哦，对了，
เรื่องการเข้าตลาดหุ้นของบริษัทเหอโยอี
那友谊公司上市的事儿，
ยกเลิกเถอะ เลขานุการจาง
秘书
ร่างการแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการทันที
立刻
ส่งให้บริษัทออกแบบซินเยเว่แจ้งให้พวกเขาทราบ ที่แท้ ระหว่างเจ้านายหญิงกับผู้ช่วยใหม่ สามารถไม่มีขอบเขตแบบนี้ได้เหรอ ติงเซียนเห็นหรือยัง สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเขาซื้อให้ฉัน เธอบอกว่าฉันใส่แล้วดูดีกว่าคุณมาก ดูมีเสน่ห์ชายมากขึ้น เฮอโยอี นี่คือเหตุผลที่คุณไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้ฉันนานแล้ว เป็นเพราะเครื่องประดับหรือเปล่า ใช่แล้วติงเซียน บริษัทเฮอโยอีนัทช่วงนี้เจอปัญหาใหญ่แล้ว ช่วงเวลาสำคัญในการเข้าตลาดหุ้น สายการเงินตึงเครียดมาก เฮอโยอีบอกฉันว่า ปีเหล่านี้ใช้จ่ายกับคุณ รวมๆแล้วใช้ไปอย่างน้อยสองล้าน ตอนนี้คือเวลาที่คุณต้องตอบแทน คุณไม่ควรคืนเงินเหล่านี้ให้เธอเหรอ ช่วยเธอผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเธอ เฮอโยอี คุณพูดกับเขาแบบนี้ อธิบายถึงแปดปีที่เรามี เป็นฉัน ใช้เงินคุณสองล้าน บริษัทของคุณเข้าตลาดหุ้นยาก สายการเงินตึงเครียด แต่คุณรู้ไหม อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดนั้น ฉันได้ช่วยคุณเตรียมทางล่วงหน้าแล้ว ฉันตั้งใจจะรอวันที่บริษัทเข้าตลาดสำเร็จ แล้วบอกคุณเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของฉัน เพื่อให้คุณได้เซอร์ไพรส์ที่สุด แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า คุณดูเหมือนจะคิดว่า ไม่ต้องการฉันอีกต่อไป เฮอโยอี ผู้ช่วยใหม่ของคุณ
这位新主厨
เมื่อคืนที่เขามาถึง เขาก็ขอเงินสองล้านจากฉัน
上
นี่คือความหมายของคุณใช่ไหม ติงก่อนหน้า
丁前辈，
คุณพูดเกินไปแล้วนะ
过分了吧？
อะไรคือการขอ
什么叫索要？
ในช่วงแปดปีที่ผ่านมา
八年来，
มีการใช้จ่ายให้คุณ
友谊给你花的所有吃穿用度的钱，
เงินทั้งหมดที่ใช้ในการกินอยู่ ถ้าจะพูดให้น้อยลง
少
อย่างน้อยก็มีสองล้าน
说最起码也有两百万。
ตอนนี้ยิ่งเป็นเหอโยอี
现在更是
ช่วงเวลาสำคัญของการเข้าตลาดของบริษัท
公司上市的关键时刻，
ทั้งในแง่ของอารมณ์และเหตุผล
于情于理，
คุณควรจะเอาเงินนี้ออกมาใช่ไหม
这钱你都应该拿出来吧。
ชี้เสาหลิงพูดถูก สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ คุณควรจะคืนให้ฉัน ใช่แล้วติงก่อนหน้า
前辈，
เหอโยอียังคงคิดถึงคุณ คุณกำลังจะนั่งดูเฉยๆจริงๆหรือ เป็นคนที่ไม่รู้จักบุญคุณหรือ
旁观当个白眼狼吗？
คุณยังถือว่าเป็นผู้ชายอยู่ไหม
是个男人吗？
เหอโยอี ความสัมพันธ์ระหว่างเราที่มีมาแปดปี คุณเลือกที่จะฟังผู้ช่วยใหม่แทน ก็ไม่ยอมเชื่อฉัน ใช่แล้วอย่างน้อยเสาหลิง
少他一直都在为我，
เขาคอยคิดถึงฉันตลอด แม้แต่การที่บริษัทจะเข้าตลาดเขาก็ใส่ใจอย่างมาก
就连公司上市都伤心，而你呢，只会
แล้วคุณล่ะ แค่หลบอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้และนอนหลับ
公睡大觉，没有上进心。
คุณมีความมุ่งมั่นหรือเปล่า ดี แปดปี คุณแค่อยากได้สองล้านนี้ใช่ไหม ฉันจริงๆ เตรียมไว้ให้คุณตั้งนานแล้ว สินสอดสองร้อยล้าน แต่คุณกลับสนใจแค่สองล้านนี้ ยังถือว่าคุณมีจิตสำนึกบ้าง ถ้าทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็คงจบแล้ว เงินให้คุณแล้ว คุณเหอกรุณานำผู้ช่วยใหม่ออกจากบ้านฉัน ติงหยงอันคุณมีท่าทีแบบนี้ได้ยังไง คุณต้องตั้งตำแหน่งของตัวเองให้ถูกต้อง ระหว่างเราสองคน จะเป็นฉันที่พูดได้เสมอ ตำแหน่ง ฉันกับคุณคบกันมาแปดปี คุณไม่เคยเปิดเผยฉัน ฉันก็แค่ เป็นคนที่คุณ สามารถทิ้งได้ทุกเมื่อ ใช่ไหม เฮ้คุณ โยอี บริษัทของคุณกำลังจะเข้าตลาดแล้ว นี่เคยเป็นความฝันที่ใหญ่ที่สุดของคุณ แต่ทำไม ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด คุณกลับดูเหมือนว่า เป็นรูปลักษณ์ที่ฉันไม่รู้จักเลย รีบตื่นเธอรีบตื่นเถอะ
快醒醒！快醒醒！
เฮอโยอี ระหว่างเรายังเหลือ โอกาสสุดท้ายแล้ว บริษัทของเหอโยอีกำลังจะเข้าตลาดหุ้น หากไม่สามารถทำให้เสร็จสิ้นกับกลุ่มกู้ การเชื่อมต่อครั้งสุดท้าย บริษัทของเธออาจจะไม่สามารถเข้าตลาดหุ้นได้สำเร็จ และเพื่อนร่วมงานก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง การเชื่อมต่อครั้งสุดท้ายกับกลุ่มกู้ ฉันจะไปที่นั่นด้วยตัวเอง สวัสดี ฉันคือติงหยงอันจากบริษัทออกแบบชินเยเว่ก่อนหน้านี้ได้ตกลงกับคุณกู้ไว้ วันนี้จะทำการโอนย้ายครั้งสุดท้าย โอเค สบายใจได้ ที่บริษัทนี้ไม่มีปัญหา ติงหยงอัน คุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ติงเซียนเป่ย คุณมาอยู่ที่กลุ่มกู้ได้อย่างไร คงไม่ใช่มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาหรอกนะ หรือว่ากำลังเตรียมที่จะข้อมูลลับของกลุ่มซินเยเว่ขายให้กลุ่มกู้ใช่ไหม ฉันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด บริษัทของคุณเหอใกล้จะเข้าตลาดหุ้น โครงการก่อนหน้านี้ เป็นฉันที่ทำการเชื่อมต่อ ฉันอยู่ที่นี่ แน่นอนว่าต้องทำให้เสร็จ งานเก็บรายละเอียดสุดท้าย ไม่จำเป็น ติงหยงอัน โครงการนี้ ฉันได้มอบหมายให้
全交给
ฉีเซาหลิงเป็นผู้รับผิดชอบแล้ว การเชื่อมต่อโครงการนี้ในอนาคต
项目的
ก็จะให้เขาเป็นผู้ทำให้เสร็จด้วย แท้จริงแล้ว เหอโยอีต้องการให้การเข้าตลาดหุ้น ความสำเร็จทั้งหมดจะถูกนับเป็นเครดิตของผู้ช่วยคนใหม่ เธอเคยคิดไหม กลุ่มกู้ทำไมถึงสนใจ บริษัทเล็กๆแบบเธอ เธอคิดว่าทั้งหมดเป็นโชคของเธอจริงๆหรือ ทำไมล่ะ หรือว่าเธอเป็นคนทำให้เกิดขึ้น ใช่แล้วเป็นเพราะฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะฉันที่ช่วยเชื่อมโยง คุณกู้จะไม่รู้เรื่องเลย การออกแบบซินเยเว่และจะไม่พบพวกเธอ เธอเงียบไปเลย อย่าให้เครดิตกับตัวเองมากเกินไป ลูกพี่ลูกน้องของเสาหลิง แต่เป็นผู้จัดการของกลุ่มกู้ เป็นเขาที่จัดโอกาสนี้ ใช่แล้วเหอโยอี ฉันเห็นว่าติงหยงอัน อาจจะรู้สึกอิจฉา เห็นว่าความสำเร็จจะตกอยู่ที่ฉัน เริ่มร้อนใจ เริ่มแต่งเรื่องขึ้นที่นี่ เหอโยอี เธอตื่นเถอะ เขากำลังปลอบเธออยู่ตอนนี้ ยกย่องเธอ แค่เพื่อใช้ประโยชน์จากเธอ ดึงเธอลงไป สุดท้ายทำลายทุกอย่างของเธอ ติงหยงอัน เซาเหลียงเขาช่วยฉันมาตลอด และเธอ นอกจากจะเป็นอุปสรรคและสงสัยในทุกอย่าง คุณยังจะทำอะไรได้อีก ฉันเห็นว่าคนที่อยากทำลายฉันมากที่สุดคือคุณ สวัสดี ฉันเป็นประธานของบริษัทซินเยเว่ดีไซน์ เฮอโยอี นี่คือผู้ช่วยพิเศษของฉัน ชีเซาหลิง เราได้นัดหมายกับคุณกู้แล้ว วันนี้จะมีการเซ็นสัญญาครั้งสุดท้าย รบกวนคุณช่วยแจ้งให้ทราบด้วย ขอโทษครับคุณเหอ คุณกู้ได้สั่งการเป็นพิเศษ เกี่ยวกับโครงการนี้ เขาเจอแค่คุณติงหยงอัน คนอื่นๆไม่สามารถพบได้ อะไรทำไม
为什么？
ฉันเป็นประธานของซินเยเว่ เขาติงหยงอันถือว่าเป็นอะไร เขาก็แค่เป็นคนหนึ่ง พนักงานที่กำลังจะถูกไล่ออก คุณกู้มีสิทธิ์อะไรที่จะเจอเขาแต่ไม่เจอฉัน ขอโทษครับคุณเหอ เป็นคำสั่งที่คุณกู้ได้ลงมือเอง เราแค่ต้องปฏิบัติตาม ไม่มีสิทธิ์ที่จะสอบถาม ฉัน เหอโยอีฉันเข้าใจแล้ว แน่นอนว่าต้องเป็นเพราะเขา เขามาพบคุณกู้ล่วงหน้า แทงข้างหลังเรา เขาแค่ไม่อยากให้คุณมีความสุข และไม่อยากให้บริษัทเราประสบความสำเร็จในการเข้าตลาด ติงหยงอันคุณช่างเป็นคนต่ำช้า คนไร้ยางอาย แปดปีฉันเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่ง เขายังรู้จักการขอบคุณ เธอกินของฉัน ใช้ดอกไม้ของฉันของฉัน เธอยังอยากทำลายธุรกิจของฉันอีกเหรอ เธอเองก็ไม่มีประโยชน์ เธอยังชอบใช้วิธีที่ต่ำช้าประเภทนี้อีก เธอช่างเป็นคนที่ไร้ประโยชน์อย่างแท้จริง ขยะคน เฮอโยอี เธอพูดถูก ตั้งแต่แรกฉันก็เป็นคนที่คิดมากเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บริษัทของเธอจะเข้าตลาดหุ้นหรือจะล้มละลาย กับฉันติงหยงอัน ไม่มีความเกี่ยวข้องแม้แต่เซนเดียว ติงหยงอัน เธอยังอยากจะไปอีกเหรอ ถ้าบริษัทไม่สามารถเข้าตลาดหุ้นได้ โบนัสของเรา ออปชั่นของเรา ก็จะต้องพังทลายหมด เธอนี่กำลังจะทำลายพวกเรา ใช่เลย เธอเองทำตัวล้มเหลวก็แล้วไป ยังอยากจะลากพวกเราทุกคนให้ต้องรับผิดชอบอีก มามามา ทุกคนมาดูให้ดี ดูเสื้อผ้าของเขานี่สิ นี่มันชัดเจนว่าเป็นของปลอม เขานี่แหละคือคนที่ชอบทำตัวเป็นของปลอม ของปลอม สิ่งที่ฉันใส่ทั้งหมดเป็นของปลอม เธอเป็นผู้ชายฟีนิกซ์จะใส่ของแท้ได้เหรอ ของแบรนด์ที่เธอสวมใส่นี่ และของที่บ้านเธอ ล้วนแต่เป็นของเหอโยอี ซื้อของแท้มาแล้ว ออกใบเสร็จ คืนไปให้เธอเปลี่ยนเป็นของปลอม ของเธอ ดังนั้นในแปดปีนี้ เหอโยอีใช้เงินกับคุณ สูงสุดก็แค่สองสามหมื่น แต่คุณล่ะ โง่เขลา ให้เหอโยอีไปถึงสองล้าน คุณพูดว่าในโลกนี้ ยังมีคนโง่กว่าคุณอีกไหม ชีเซาหลิง คุณยุยงให้เกิดความขัดแย้งหลายครั้ง คุณตั้งใจอะไร ฉันตั้งใจอะไร ฉันตั้งใจปกป้องเหอโยอีอย่างเต็มที่ การช่วยเหลือเธอไม่เหมือนบางคนเลย ตลอดแปดปี ดูดเลือดจากเหอโยอี ใช้ของเธอและใส่ของเธอ ใช้ของเธอ ตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว ก็เลยมาขัดขวางบริษัทของเหอโยอีไม่ให้เข้าตลาด คุณคนที่น่าซื่อใจคด คนเลว เซาหลิง ไอ้สารเลว ฉันเห็นว่าคุณสมควรโดนจัดการ ติงหยงอันคุณบ้าแล้ว คุณกล้าทำร้ายคนของฉัน ดี คุณนี่มันโง่และไม่รู้จักอาย คุณลืมตาให้กว้าง ให้ฉันดูให้ดี ให้ฉันเห็นให้ชัด ลืมตาให้กว้างแล้วดูให้ดี ฉันและเหอโยอีแต่งงานกันแล้ว เรเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แปดปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยหยุดรบกวน คนที่รบกวนคือภรรยาของฉัน ลูกชายของเราชื่อเลอเลอ เขาก็เข้าโรงเรียนอนุบาลไปนานแล้ว เธอนี่แหละคือคนที่เป็นชู้ที่หน้าด้านที่สุดในโลก ที่แท้เธอคือ ชู้ที่หน้าด้าน ชู้ที่น่ารังเกียจ ไม่แปลกใจเลย วางแผนอย่างมุ่งมั่น ต้องการทำให้บริษัทล่มสลาย ก็แค่ความคิดแค่นั้น ใช้ไปกับทางที่ผิดหมดแล้ว น่ารังเกียจจริงๆ ยังเป็นชู้อยู่นานถึงแปดปี เธออดทนได้ดีจริงๆ
你是忍者神龟吗？
เธอเป็นนินจาเต่าหรือไง พี่ชายของของปลอม ชู้ที่น่ารังเกียจ
死小三，竟敢
กรุณารีบออกไป
我们的，
อุตสาหกรรมของเรา อย่ามาที่นี่
你在这脏了不少地儿。
ทำให้พื้นที่ของตระกูลกู้สกปรก สวัสดีคุณกู้ ไม่ดีแล้ว อะไรนะ
什么？
เหอโยอีนี่จริงๆ
好大的胆子，
กล้าหาญจริงๆ กล้าทำในอาณาเขตของฉัน
我的地盘上欺负无权开上的男人。
รังแกผู้ชายที่กู้ชิงชอบ ฉันจะบอกเธออีก ที่น่าตื่นเต้นกว่า ที่จริงแล้วตั้งแต่เธอกับเหอโยอี เริ่มต้นปีแรกที่อยู่ด้วยกัน เธอก็ได้จดทะเบียนกับฉันแล้ว และลูกชายของเรานั้นเลอเลอก็เริ่มจากตอนนั้น เริ่มมีขึ้น เธอปิดบังคุณ ทำให้คุณหวัง ก็เพื่อที่จะรีดคุณออก ค่าความมีค่าในที่สุด ตอนนี้คุณไม่มีค่าแล้ว ไม่มีเงินแล้ว แน่นอนว่าไม่ต้องการคุณแล้ว บอกความจริงกับคุณเถอะ ฉันเป็นคนที่ขึ้นมาเป็นมือที่สามอย่างสำเร็จ และคุณแค่เป็นคนแพ้ เป็นแค่เครื่องมือที่ให้คนอื่นใช้เท่านั้น เฮอโยอี ฉันกับคุณ แปด ปีนี้ ฉันได้ทุ่มเทความรู้สึก เงิน เวลา และร่างกายของฉัน ร่างกาย ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน ฉันทำแบบนี้กับคุณได้ยังไง คุณเป็นคนที่ไร้ค่า แม้แต่จะมีลูกก็ยังไม่ได้
来结账
ขยะที่ถูกทำหมัน คุณจะทำอะไรให้ฉันได้บ้าง ดี เฮอโยอี คือคุณที่ทำลายด้วยมือของคุณเอง โอกาสสุดท้าย ติงหยงอัน คุณอย่าคิดว่า
不要以为
ไม่มีคุณ
没有
ไม่มีบริษัทกู บริษัทของฉันจะจบสิ้น ฉันบอกคุณ คืนที่ผ่านมา เศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศเมฆกลุ่มติง
我
ได้ติดต่อเรามาเอง เขาจะสนับสนุนอย่างเต็มที่
支持我。
บริษัทของฉันจะเข้าตลาดหุ้น เดี๋ยวนี้ ฉันจะไปพบกับเซาหลิง
见丁
ประธานกลุ่มติง เข้าใจไหม และทั้งหมดนี้ ก็เพราะสามีของฉันเซาหลิง เป็นเขาที่เตรียมแผน บี ทำให้มหาเศรษฐีของประเทศหยุนรู้สึกประทับใจ กลุ่มติง เขาเก่งกว่าคุณที่เป็นขยะนี้ เก่งกว่าถึงพันเท่า เก่งกว่าถึงหมื่นเท่า หมื่นเท่า โยอี นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำ เพื่อบริษัท เพื่อคุณและเลอเลอ ฉันยินดีทำทุกอย่าง ยงอัน ลูกโง่ของฉัน ถ้าคุณยึดมั่นขนาดนี้ รักเหอโยอีขนาดนี้ งั้นบริษัทของเธอก็จะเข้าตลาดหุ้น ฉันก็จะช่วยเธออีกครั้ง เฮอโยอี คุณแน่ใจไหม ไม่เสียใจ เสียใจ สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุด ก็คือการที่เสียเวลากับคุณ เวลาถึงแปดปี ติงหยงอันฟังให้ดี คุณถูกไล่ออกแล้ว นอกจากกลุ่มซินเยเว่ ฉันยังจะใช้ความสัมพันธ์ทั้งหมดของฉัน ให้ทั้งอุตสาหกรรม แบนคุณ ให้คุณไม่มีที่ยืนในประเทศหยุน ไม่มีที่ยืนอีกต่อไป ใช่ แบนเขา นี่คือเนื้องอกในอุตสาหกรรมนี้ ต้องไม่เหลือไว้ ท่านเหอช่างเฉลียวฉลาด คนที่รู้ไม่จริง ยังอยากขาย หมาป่าที่ขายข้อมูลบริษัท ก็ควรได้รับผลเช่นนี้ รีบไปซะ พี่ชายของของปลอมตายเพราะชู้ ต่อไปนี้นะ อย่าให้เราเห็นนายอีก แม่ ฉันสัญญากับคุณ แต่งงานกับกลุ่มกู้ ดีมากนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆ แม่เดี๋ยวจะไปแจ้งครอบครัวกู้ ใช่แล้ว เรื่องที่บริษัทโยอีจะเข้าตลาด
公司上市的事儿。
ยกเลิกเถอะ เลขานุการจาง ร่างการแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการทันที ส่งให้บริษัทออกแบบซินเยเว่ แจ้งพวกเขา กลุ่มติงการประเมิน จะไม่สนับสนุนการเข้าตลาด ให้การสนับสนุนในรูปแบบใดๆ การสนับสนุนและช่วยเหลือ มีผลทันที นายเพิ่งโทรหาคนไหน ยกเลิกเถอะ นายจะยกเลิกอะไร ยังมีการแต่งงานอะไรอีก จะไปแต่งงานกับใคร นายกำลังทำอะไรอยู่ ติงเซียน แสดงได้ดี ก็ทำได้ดีนะ แค่ นายจะแต่งงานกับกลุ่มกู้ หรือว่าคนที่จะแต่งงานคือคุณกู้ นายก็ไม่ดูตัวเองบ้าง มองกระจกดูตัวเองหน่อย คุณกู้จะมองเห็น ในแบบนี้ที่พึ่งพาคนอื่น ใส่ของปลอมแบบนี้มันน่าสมเพชจริงๆ ติงหยงอัน คุณได้รับแรงกระตุ้นอะไรหรือเปล่า บ้าไปแล้ว เรื่องแบบนี้ยังกล้าพูดโอ้อวด ช่างเป็นกบที่น่าเกลียดจริงๆ อยากกินเนื้อหงส์พี่ชายของของปลอมตายเพราะชู้ ฉันเห็นคุณนะ มันจริงๆไม่มีทางช่วยได้แล้ว คู่มั่นของฉัน ก็คือประธานของบริษัทกู้ กู้ชิงเยี่ยน ติงหยงอัน คุณช่างน่าขำที่สุดที่ฉันเคยเห็น ผู้ชายที่น่าสงสารที่สุด เพื่อความภูมิใจเล็กน้อยของตัวเอง ความภูมิใจที่น่าสงสาร นี่มันคำพูดที่ไร้สาระจริงๆ ยังสามารถแต่งเรื่องได้เลยนะ ทำไมคุณกู้ ถึงต้องการแต่งงานกับคนแบบคุณ ที่เป็นขยะที่ถูกทำหมัน ถึงแม้เธอจะตาบอด ก็ยังมองไม่เห็นคุณแบบนี้ ขำจนตายเลย ถ้าคุณกู้จริงๆ ต้องการแต่งงานกับคุณ ฉันจะคุกเข่าลงทันที แล้วเลียรองเท้าของคุณให้สะอาด และที่อาคารกู้ ห้องน้ำทุกห้อง ฉันจะใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดทีละห้อง ดี นี่คือสิ่งที่คุณพูด ติงหยงอันพูดไม่ผิด คู่มั่นของเขาก็คือฉัน กู้ชิงเยี่ยน